สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆถึง การมองลาย ฟาร์มที่ดีนะครับ
Radiant's middle tower has fallen.
หรือว่าเราจะดูยังไงว่าลายฟาร์มแบบไหนดี แล้วลายฟาร์มคืออะไร อันดับแรกนะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับลายฟาร์มเนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็คือเส้นทางการฟาร์ม อย่างสมมติว่านะครับเราเคลียร์ creep เลนกลางตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลายฟาร์มเกิดขึ้น เช่นลายฟาร์มที่หนึ่ง warp ไปด้านบนครับเพราะเรามี warp แล้วก็รับ creep กองนี้ครับแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ลายฟาร์มที่ สอง เข้าป่านะครับมาฟาร์ม Ancient ตรงนี้นะครับลายฟาร์มที่ สาม ก็อาจจะมาฟาร์มแคมป์ด้านข้าง หรือลายฟาร์มที่สี่นะครับจะ warp ลงมาด้านล่าง แล้วก็ฟาร์ม creep กองนี้ ทั้งหมดเนี้ยครับที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็คือลายฟาร์ม อย่างที่เขาพูดกันนะครับว่าพวกโปรเนี่ยเขาจะมีลายฟาร์มที่ดี แล้วลายฟาร์มที่ดีเนี่ยเราจะดูยังไงเราจะวิเคราะห์จากตรงไหน ลายฟาร์มที่ดีคือลายฟาร์มที่เราไปฟาร์มแล้วได้เงินเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเสี่ยงเยอะมันก็จะฟาร์มได้เยอะขึ้นทีนี้เพื่อนๆก็ต้องมาประเมินความเสี่ยง แต่ละสถานการณ์เอาเอง อย่างในกรณีนี้นะครับอย่างเลนกลางเนี่ยของเมดูซ่านะครับ เลือกที่จะมารับ creep กองนี้นั่นเป็นลายฟาร์มที่ถูกต้องเพราะถ้าเกิดเขาฟาร์ม creep กองเนี้ยเขาจะได้เงินแค่ร้อยเดียว แต่ถ้าเขามาฟาร์ม creep กองเนี้ยตอนที่ creep ชนกันนะครับเขาจะได้เงินเกือบเกือบสองร้อยโกนั่นหมายความว่าระยะเวลาฟาร์มเท่ากันแต่ได้เงินเยอะกว่านั่นหมายความว่าจังหวะนี้ครับเมซูซ่าตัดสินใจเลือกลายฟาร์มที่ถูกต้องครับ แต่นะครับพอจบจาก creep กองนี้นะครับมันก็จะมี creep wave ใหม่ถัดมา เมดูซ่านะครับเลือกที่จะ warp ไปด้านบน ซึ่งสำหรับตัวผมนะผมมองผมมองว่าเป็นลายฟาร์มที่ไม่คุ้ม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงมองว่าลายฟาร์มด้านบนเนี่ยไม่คุ้ม ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไร อันดับแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนการที่เรา warp ไปด้านบนป้อมนะครับแล้วป้อมตรงเนี้ยยังมีอยู่เนี่ยถ้ายิ่งเจอ rank Immortal อะไรแบบนี้ครับศัตรูฝ่ายตรงข้ามเขาจะ warp มาป้อมนี้ได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะมาจาก Twin Gate นะครับที่เขาสู้กันอยู่ด้านล่างเสร็จนะครับเขาจะเข้ามาประตูนี้นะครับแล้ว warp มากดดันเราด้านบนได้ แล้วก็ข้อที่ สอง เรา warp ไปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายลงทุนอยู่ในการที่ซื้อ warp ก็คือ ร้อย โกนะครับทุกครั้งที่เราใช้ warp คิดดูนะครับเรา warp มาเราได้ creep แค่กองเดียวนะครับก็ประมาณ สองร้อย โก แต่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากประตู Twin Gate หรือไม่ก็ป้อม tier หนึ่งตรงนี้ มันก็ยังมีความเสี่ยงเยอะครับ เพราะว่าถ้า fight ด้านล่างจบเมื่อไหร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับสามารถที่จะเข้าประตูนี้อย่างที่ผมบอกได้ มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงกับ creep แค่กองเดียวครับ แต่ถ้าหากว่าตรงนี้มี creep เยอะแยะเลยมีเช่น สอง กอง สาม กอง แล้วก็ป้อมเนี้ยแตกไปแล้วความเสี่ยงก็น้อยลง มันก็น่าลงทุนอยู่ครับที่จะ warp มาด้านบน แต่ทางเลือกลายฟาร์มหลังจากที่เราฟาร์มตรงกลางเสร็จเนี่ยมันยังมีทางเลือกอีกหลายทางเลือกครับ ผมมองว่าป่าเนี้ยก็ไม่แย่เพราะป่าเนี้ยมันจะมี Ancient อยู่นะครับเงินมันจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ โก แล้วก็จะมี creep กลางอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย โก รวมรวมๆกันแล้วเนี่ยมันก็เยอะกว่า creep lane หนึ่ง wave ครับประมาณ สองร้อย กว่านิดๆอ่ะพอๆกับ wave ที่มี creep ธงพอฟาร์มตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ creep ตรงเนี้ยมันก็จะดันกลับมาเราก็จะสามารถที่จะเดินกลับมาละ creep กองนี้ได้ เพราะว่าป้อมกลางอ่ะมันแตกไปแล้ว และนี่ก็คือลายฟาร์มนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาสำหรับ rank Ancient นะครับก็คือ replay เกมเนี้ยเอเวอเรสอยู่ที่ประมาณ Ancient เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกอ่านลายฟาร์มดูนะครับวิธีการอ่านลายฟาร์มเนี่ยเขาก็จะดูตั้งแต่ Tower Protection นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าศัตรูโชว์ตำแหน่งตรงไหน แล้วก็ creep ตรงไหนเนี่ย เราฟาร์มได้เงินที่สุด แล้วก็ตายไวที่สุด โดยวิธีคิดครับ เราต้องคิดอย่างนี้ว่าภายใน สามสิบ วิที่เราไปฟาร์ม creep กองนั้นน่ะ จุดที่ หนึ่ง กับจุดที่สองเนี่ยสมมติว่าจุดที่หนึ่งเนี่ยมันได้เงินเยอะกว่าก็จริง แต่มันใช้เวลาฟาร์มประมาณ หนึ่ง นาที สมมติว่าจุดที่หนึ่งนะครับเราได้เงินอยู่ที่ ประมาณสองร้อย
Dire's bottom tower is under attack.
โกแต่จุดที่สองเนี่ย เราฟาร์มได้อยู่จุดละร้อยโก แต่จุดที่สองเนี่ยใช้เวลาฟาร์มแค่ สิบห้า วิ แต่จุดที่ หนึ่ง ใช้เวลาฟาร์ม หนึ่ง นาที นั่นหมายความว่าถ้าเราฟาร์มแบบจุดที่สองเนี่ย ครบ หนึ่ง นาทีเราก็จะฟาร์มได้เงินเยอะกว่าจุดแรก ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ลองนึกถึงฮีโร่ที่มันฟาร์มป่าช้าๆอย่างสเป กอะครับ
Dire's middle tower is under attack.
สเปคเนี่ยตอนต้นเกมอะครับเป็นหนึ่งตัวที่ต้องอ่านลายฟาร์ม creep lane ที่ปลอดภัยให้ได้ เพราะว่าสเปคเป็นตัวที่ฟาร์มช้า มันจะไม่เหมือนพวกเมดูซ่าหรือพวก พี เอ หรือฮีโร่ที่ออก Fury ครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับลายฟาร์ม EP หนึ่ง จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ
Dire's middle tower has fallen.
ไม่มากก็น้อยหากเพื่อนๆสงสัยตรงไหนหรืออยากรู้เรื่องไหนคอมเมนต์มาถามกันใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะโค้ช Dota ทู กับโค้ชตะวันนะครับเพื่ออยากจะเล่นเกมนี้สนุกขึ้น เข้าใจเกมนี้มากขึ้น และเล่นเกมนี้เก่งขึ้น เพื่อไปแบกเพื่อนร่วมทีม หรือเพื่อนที่เล่นด้วยประจำนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจ Tawan Dota ทู ได้เลยนะครับ ส่วนค่าเรียนค่าใช้จ่ายนะครับก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับสอน สี่ ชั่วโมงนะครับในราคาเพียงแค่ ห้าร้อย บาท ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองเรียนนะครับเริ่มต้นที่ สี่ ชั่วโมงดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรียนเป็นชั่วโมงปลีกนะครับราคาตอนนี้จะอยู่ที่ชั่วโมงละ สองร้อย บาท ไอ้ชั่วโมงเดียวเนี่ยมันอาจจะสอนแล้วไม่เห็นผลนะครับ ในส่วนตัวที่ผมเคยสอนมาเนี่ยช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงและจะเริ่มเข้าใจเกมมากขึ้นครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ